และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยก และคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
เฮ้ยอะไรอ่ะแล้ว <laughs> ไอสัตว์กูตกใจไอ้เหี้ยกูตกใจเลยกูนึกว่ากูติด perk ผุพังไอ้เนี่ยไอ้เจ็บอ่ะแบบว่าฮิวไม่ได้อ่ะเริ่มมาถึงแม่งกุมท้องเฉย ตัวนี้มันก็มีเสียงเท้าเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะหรือว่าต้องเล่นตัว skin กระต่ายที่น้องไอ้นี่ชอบที่น้อง ได้ไหม เชิงเยอะเชิงเยอะ ไม่บล็อกด้วยไอ้ที่นี่แตก ป่าไม่พ้นได้ไงวะเหี้ยแม่ น่าอยู่แถวนั้นหมดอะ ปกติเซอร์ใหม่จะ buff นี่โดน nerf แบบคาเนกิเข้าเท่าใหม่ตัวไม่ อันนี้มันโดนคาเนกิยังโดน nerf ช้ากว่าตัวนี้นะตัวนี้โดน nerf เลยนะ add-on อะ สวย เอ้ยสวยว่ะเอ้ยเฮีย perk Ghostface ปรับใหม่ดีว่ะ มึงดูเดี๋ยวได้ใช้อีกแล้วมึงดู ดีดีดี perk Ghostface ปรับใหม่ดีเลยว่ะดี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 
Oh, you should cry for help.
ไอ้สัสแล้วมันน่ากลัวยังไงวะเนี่ยเย็ดแม่เป็นหน้าคนมาเหมือนมีคนมาตะโกนใส่หน้ามึงอะ
Whatever you do, don't move.
กูรั่วจัดอะไรเนี่ยฮัลโหล มึงเอาหลอนปะเนี่ยไอ้แว่นฮัลโหล skin อะไรวะเนี่ยมันไม่ตั้งมันน่ากลัวยังไง skin นี้มันเหมือนมันขายฮาแบบไม่ได้เอาไม่ได้แบบโอ้โหล็อกเครื่องรัวๆยัดแม่อุ้มล็อกเครื่องของ Ghostface ผมว่าน่าจะเป็น meta อยู่นะ perk เนี้ยผมบอกเลยเพราะเมื่อก่อนมัน cooldown นานครับพอมัน cooldown น้อยลงผมว่าน่าจะดีอยู่นะ คือแบบ feel อ๋อ feel เรารู้จุดอะ get ปะ เนี่ยดูดิมัน cooldown เร็วมากเลยอะ
Right where you belong.
อ้าวแล้วมันไปไหนอะนั่งคุยกับแชทก็ได้วะไอ้สัตว์ มนุษย์ลุงกิจสวัสดีครับลิลลี่คนสร้างไฟในเขาอยากให้มีป้าถ้าจำไม่ผิดอ๋อเหรอกินผักเขาใช่ไหม คอม10,000ไหวไหมพี่โอ้โหยัดแม่คอม10,000คอมอย่างเดียวหรือว่าอะไรคอม10,000เล่นเกมเนี้ยนะกูว่ายากหน่อยวะ ยาก20,000ละกันอะไอสัตว์ไม่รวมจอไม่รวมคีย์บอร์ดไม่รวมเมาส์ไม่รวมหูฟังไม่รวม อุปกรณ์อย่างอื่นนะไอ้เหี้ยคอม10,000คือมันน้อยไปเปล่าวะ คือ อันนี้มัน2025นะน้อง10,000มันไอ้เหี้ยคือไม่ได้บอก10,000เงินน้อยนะแต่แบบ10,000จะโหสัก20,000ละกัน 10,000เล่น Roblox เอา10,000เล่น Roblox เอาไอ้ Dead by Daylight Roblox ได้อยู่Dead by Daylight Roblox skin ทองอีกตัวเท่ก็นี่ไงเดี๋ยวซื้อสรุปน้องคิวนันอยากดูใช่ไหม skin ทองอีกตัวหนึ่งอะ น้องคิวนันเพิ่งสนับสนุนค่า skin มาลิลลี่เพราะ skin แม่งแพงเหลือเกินไอเวน โอ้คิดดูดิว่าคนเติมซื้อ skin นี้กี่ตัวกี่คนอะ ทุกคน ทำเป็นเล่น Dead by Daylight Roblox สนุกนะพี่ มันหนุกแต่ว่าไปเล่นแล้วมัน ping ไงเดกูเล่นแล้วมัน ping อ่ะมัน delay อ่ะมัน blink แล้วตีไม่โดนอ่ะลองไปดูลองไปดูนี่ดิลองไปดู เรียกว่าอะไรลองไปดูที่กูเคยเล่นดิ ถ้า10,000ผมแนะนำให้เก็บเพิ่มครับ10,000คือมึงกะจะเล่นเกมนี้เกมเดียวมันอาจจะเล่นได้แหละมั้งปรับภาพแบบวุ้นๆหน่อยอ่ะแต่แบบว่าคือกูแนะนำว่าสัก มึงประกอบคอมที่มัน2025แล้วเว้ยมึงประกอบสัก20,000พวก4060 5060เนี่ยนะ20,000นิดๆ20,000หน่อยๆอ่ะใช่ป่ะประมาณ20,000กลางๆป่ะ5060 4060อ่ะ คือมัน จะเล่นเกมอื่นได้หลายเกมเล่นได้แทบทุกเกมอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ยุคก่อนด้วยอย่างยุคเกมไอ้ที่นี่ดังอ่ะ9 ปีที่แล้วอ่ะคือถ้ามึงอยากเล่นเกมนี้เล่นได้อ่ะหรือเล่น PUBG อย่างเงี้ยเล่น2เกมเนี้ยคือมึงต้องประกอบคอมประมาณนึงเลยนะเว้ย ไม่งั้นมึงก็เล่นกระตุกกระตุกอ่ะ get ปะ ยุคนั้นคือแบบจอ144ยังแบบยังไม่แพร่หลายเลยอ่ะแบบ ยังไม่ค่อยมีคนใช้จอ144เลยคือกูแบบ แล้วกูแบบกูอยู่ในยุคนั้นพอดีแบบว่าแม่ง การที่แบบว่าเล่นแล้วกูแบบคือกลัวเล่น โหถ้าไม่โยกโดนนั้นอะคือกูอะแบบ เมื่อก่อนนะตอนที่กูเล่นเกมในแรกๆอะคอมกูนะกูจำสเปคได้เลย i5 Gen 3 การ์ดจอนี่
Don't forget to scream.
GTX 660 แบบ เก่าอะยุคเก่าๆ GTX 660 อย่างเงี้ย แล้วคอมแม่งกากมากเว้ยแบบแค่เล่นอะ แค่เล่นไหน FPS ยังไม่60เลยเกมเนี้ยแบบมันแบบ คือสเปคคอมกูมันกากมาแล้วกูเล่นเกมเนี้ยกูเล่นเก่งตั้งแต่แรกๆนะแล้วกูอยาก stream มากเลยเว้ยกู stream ไม่ได้เพราะว่าแบบ คอมมันกากมากอะเข้าใจไหมอยาก stream มากๆตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่มันคอมมันกากมาก stream ไม่ได้อะ มันเหมือนเจ็บมันเหมือนใส่ perk ไอ้นี่มาจริงๆนะเนี่ยไม่อดควรอะ ตอนเริ่มเกมไอ้สัตว์
Why don't we play a little game?
Why don't we pay a little girl? ถ้าทืบไอ้นี่โคตรช้าเลย เจอแล้ว ไปไหนวะ แอบ กูแข่งอยู่ปะเนี่ยไอ้สัตว์ ห้อง B ใช่เป็นไปได้แหละห้อง B อ่ะแต่ไม่ไปเพราะว่าถ้าเกิดเราลงไปแล้วไม่เจอเสียเวลาจัด ก็เลยไม่ไป คนเยอะเกินก็ล่วง
Stay a while.
ถ้าเราถีบเครื่องจนครบ limit แล้วเครื่องจะยัง regress ตามปกติอยู่ไหมครับ ก็มันจะถีบไม่ได้แล้วครับถ้าเกิดเครื่องครั้งสุดท้ายที่ถีบเป็นครั้งที่8แล้วมันลดไม่มีคนมาแตะ ก็นั่นแหละก็ได้อยู่ครับ
And stay there.
แต่ถ้าเกิดครั้งสุดท้ายที่เรามาถีบแล้วมันไม่นี่แล้วอ่ะมันมีคนมาแตะไปแล้วก็ทืบไม่ได้แล้วครับ regress ก็ไม่ลดแล้ว get ไหมสเปคคอมพี่พิมพ์ตกใจสเปคเลยครับผม งงไหม งงคำตอบไหม
Don't go anywhere.
คือถ้าเราถีบครั้งที่8ไปแล้วเซอร์ยังไม่มาแตะก็ไม่ลดครับ get ไหมแต่ถ้าเกิดถีบแล้วมีเซอร์มาแตะไปแล้วอะก็คือจะลดไม่ได้แล้วเพราะเราถีบไม่ได้แล้ว งงปะ ย่อละตัวโดนเลยเพื่อนเพราะว่าขวานมันย้อย โอ้โหไม่ทันเสียดายมาก กำลังงงว่าถ้าสมมติเครื่องมันขึ้นกันไม่ให้ถีบแล้วแต่ถ้าเราทำให้มันติด progress ได้ไม่ได้แล้วครับเราจะทำให้มันติด progress ได้ยังไงครับเช่น มันไม่สามารถทำ damage ใส่ได้แล้วไงครับ เราไม่สามารถทำ damage ใส่ได้อีกแล้วครับไม่ว่าจะเป็นด้วย perk หรือการกระทืบเองปกติไม่ได้แล้วครับ เข้าใจไหม โอ้โหไอ้เฮียลูกนี้ตีเลยดีกว่าไอ้สัตว์เย็ดแน่จะรอดึงหลังซะหน่อยตอนมากดตาย่ามันกดดึงหลังไม่ได้ครับ ยังไงมันก็ไม่รอดเพื่อน เอาไปไหนแล้ววะ บอกแล้วว่ายังไงมันก็ไม่รอดถ้ากูจะฆ่ามึงอะ เย็ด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 เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยขอเด็ดเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อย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 เว้ยเอาหน่อยเว้ยขอเด็ดเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อย อยู่นี่หมดเลยครับ มีคนนึงอยู่ในรู คมคม ตึงตึงตึง ตอนนี้ขวัญเดินช้าลงไหมช้าดิมันก็ตายเลยครับ ผมนึกถึงกรณี perk Oppression หรือ Painless อะไรอย่างนี้เพราะเคยเห็นแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วไม่ได้ครับก็คือการทำ damage กับเครื่องครับมันนับหมดทุก perk เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น perk ไหนก็ตามแต่ก็คือเช่น กระทืบเครื่องปกติกระทืบเครื่องแรงแขวนระเบิดตีลบเครื่องระเบิดหรือว่า perk Nemesis อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ทำ damage กับเครื่องอ่ะ อะไรก็ตามแต่ที่มันทำ damage ใส่เครื่องครับมันจะนับเป็นหนึ่งครั้ง get ไหม ไม่งงใช่ไหม มันจะนับเป็นหนึ่งครั้งหมดครับนับหนึ่งครั้งหมด ไม่กดผิด เพราะฉะนั้นพอถ้ามันครบ8ครั้งเมื่อไหร่เราจะไม่สามารถทำ damage ใส่เครื่องได้แล้วครับก็คือไม่ได้แล้วอะก็คือเครื่องนั้นก็ต้องทำอะไรไม่ได้อะ มันก็จะเซอร์มันสามารถปั่น99ไว้ได้เหมือนสมัยก่อนเลยถ้างั้น แต่ว่ายากการที่มันจะทำ damage ใส่เครื่องครบ8ครั้งอ่ะมันไอเชี่ยเปอร์เซ็นต์มันโหน้อยอ่ะ ตั้งแต่มันปรับมากูเล่นมาจะมีแค่ ไม่กี่2เกมหรือ3เกมนั่นแหละที่ทำ damage ครบ8ครั้งอ่ะน้อยมากโอกาสที่จะเป็นไปได้คือมันน้อยมาก
Look at you, how worthless.
ว้าวเฮีย skin meme จัด skin meme จัด โหจะตี102เลยว่ะ